สวัสดีครับ พบกับรายการ มี ทู เข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ โดยที่ใครๆก็เคยได้ อ่าได้ลองหรือว่าได้กินบ่อยๆกับคุณแม่หรือว่าคุณย่ากันนะครับ ก็คือวันนี้จะเป็นต้มจืด ต้มจืดหมูสับแต่หมูสับไม่มีเลยต้องเป็นหมูชิ้นมาต้องบรรเทาก่อนนะฮะอย่างแรกนะครับเราจะเป็นวัตถุดิบก็จะมี ซอสซีอิ๊วขาว ซุปหมูก้อน แล้วก็ เต้าหู้ไข่ แล้วก็แครอทนะครับ แครอทนี่จะเอาไว้หั่น แล้วก็ ผักชาย แล้วก็อ่าตรงนี้เป็นกะหล่ำครับ กะหล่ำ แล้วก็ปิดด้วยกระเทียมนะครับ <coughs> อย่างแรกจะมาทำกันเนี่ยก็คืออ่า เราจะมาเอาให้น้ำซุปทำน้ำซุปก่อนครับ ก็เลยก็คือการเอา คนอซุปก้อนเนี่ย มาคนมาคนในน้ำก่อนนะครับแล้วคนแรกเราจะใส่น้ำ ใส่น้ำไปก่อน เอาพอที่เราเอาคิดว่าพอดีสำหรับเราจะทานนะครับ โอเคครับผมครับ เราเอาหมูกับแครอทต้มลงไปในน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้แล้ว แล้วก็จะเอามาเราจะเอาที่ผักที่หั่นเนี่ย มา มามาเป็นเอาเอาไปล้างก่อนนะครับ เพื่อที่จะความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับผม เต้าหู้ไข่นะครับ <coughs> สำหรับคนที่ชอบเต้าหู้ไข่เนี่ยผมว่าแนะนำให้ ต้มตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเพราะเต้าหู้ไข่เนี่ยมันมันยุ่ยง่ายครับ ต้องต้มไฟสุดท้าย ชึบ โอเค นิ่มมากนะ โอเคครับ ต่อไปก็คือใส่ใส่ลงไปเลยนะฮะ แล้วคนอีกสักพักนึงครับ คนกัน แล้วก็ยังมีอีกขึ้นช่ายหนึ่งแล้วก็ ซีอิ๊วขาวหนึ่ง เราก็จะมาใส่ซีอิ๊วขาวกับขึ้นช่ายลงไปก่อนต่อไปตัดขึ้นแต่ขึ้นขึ้นช่ายนี้ต้องตัดก่อนนะครับหั่นก่อน จริงๆคนที่ไม่หั่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันไม่ค่อยอะไรขนาดนั้น ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอืม อ่า น้ำมันพืชแล้วก็ กระเทียม เราก็จะมาหั่นกระเทียมกันก่อนเพื่อรอ